ถ้าหัวผมสวยเหมือน เหมือนคุณอาทิเสกนะผมโกนแล้ว
นี่ครับ ดูนะครับระหว่างผมยาวกับผมสั้นจะเปลี่ยนแปลงไป
ตอบคอมเมนต์ให้ด้วย
เดี๋ยวนี้นะลุงพลมีคู่แข่งเยอะเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ทรงเดียวกันอีก
เข้ามาเท่าไหร่แล้วครับเข้ามาเท่าไหร่แล้ว
ทรงลุงพลสามคนเลย
เข้ามา เก้าร้อยห้าสิบเอ็ดคนครับ
เท่าไหร่นะ เท่าไหร่นะเก้าพันแล้ว
เก้าร้อยห้าสิบเอ็ดคนเพิ่งเปิดครับเพิ่งเปิด
โอ้
ไปไปอยู่กับช่องจิมมี่หมดตอนนี้นะฮะ
โอ้ยไม่ใช่
ยังไงกลับเข้ามาครับกลับเข้ามา
ไม่ใช่ไม่ใช่
ดูปัดปัดเอามือปัดออกได้หวงหวงหวง
อย่าพึ่งเลย
จิมมี่เท่าไหร่จิมมี่เท่าไหร่ปิดปิดเครื่องให้หน่อย
ฮะ
จิมมี่เท่าไหร่แล้ว
ไม่เยอะโอ้ย
โอ้ยยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แสดงว่าเยอะ
ไม่เยอะโอ้ย
ทำไมช่องพี่จิมมี่ทำไมเยอะจังครับ
ปลอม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 
ดู สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าท่าน ของผมของผมประมาณหนึ่งล้านท่านหนึ่งล้านท่าน
สาธุขอให้ได้เด้อ
เดินเดินไปส่องลุงพลหน่อยเดินไปส่องลุงพลหน่อย
สวัสดี เอฟ ซี
ส่องลุงพลส่องป้าแตนนะ
เข้ามาดูกดไลค์กดแชร์ด้วย
อะไรนะเน็ตหลุดคนหายเลยอ้าว เน็ตหลุดคนหายเลย
ตอนนี้เสียงและภาพชัดไหมครับ ตอบผมด้วยนะครับ ตอนนี้ไลฟ์กันเป็นยาวๆเลยนะครับ
หัวผมเป็นแบนๆนะข้างหลัง
มือ
แม่แม่บอกเลี้ยงไว้แล้วก็นอนชอบนอน
เหมือนจะล่า ก็ระบอกให้อุ่นนะ
ของป่านี่เวลาพวกเกิดน้ำท่วมน้ำท่วมอุทกภัยไปตัดฟรีแต่อะไรให้เขาเปล่า
เอ้าพี่โจข้างหน้าไม่ตัดเหรอ
เดี๋ยว
ปล่อยไว้อย่างนี้เหรอ
ไม่ไม่เดี๋ยวเขาตัดให้ครับ
อ๋อ
ไม่รู้แล้วแต่อาจารย์
นึกว่าจะใช้ว่านี่มันทรงเกาหลีเนี่ยนี่ปล่อยไว้ข้างหน้าอย่างนี้นี่
อาจารย์ออกแบบให้
เท่นะพี่โจ
ไม่ไหวจริงก็ลองทรงเลย
ทรงนี้เท่นะครับ ทรงวัยรุ่นพี่โจตัดทรงวัยรุ่นเลย
ทรงกระชากใจสาว
ทรงกระชากใจสาวนะครับ สวัสดีคุณดูนะครับสามร้อยห้าสิบสองท่านนะครับสวัสดีครับ ยังไงก็อยู่เป็นเพื่อนลุงตุมตามกันด้วยนะครับ ตอนนี้ลุงตุมตามก็ กลับมาแล้วนะครับอยู่เป็นเพื่อนลุงตุมตามด้วยนะครับ ผมจะพาไปดูพ่อใหญ่เนาะปู่นะครับปู่
อ้าวเฮ้ย หนีหมดแล้วเรามาไม่มาถ่ายกูดิ
มาถ่ายกู
โอ้ยอย่าอย่าอย่าบอกด้วยว่าไฟดับ เฮ้ยไฟจะดับด้วย
ไม่มีคนถ่ายพอแล้วจบแล้วบอกเสร็จแล้ว
พอแล้วครับพี่ช่างผมผมอนุญาตให้พอได้ครับดูได้เลย
มีคนดูว่ามาดูคนตัดผม
หอมแก้มด้วยเอามาหากันเลยเฮ้ยพ่อแม่หันหน้าด้วยกันเดี๋ยวนี้แม่ เออเฮ้ยบอกไป
ไหนไม่เที่ยว
เออจะสั้นล่ะเออจะสั้นจะแม่
ไม่เที่ยวพูดไปน้ำ ขับรถลงทางอีกด้วย บ้านกกอก เขียนบ้านกกอกพูดเด้อบ้านกกอกไป สกลนคร กกอกกอกหนึ่งบ่ โอ้ยผมจับ จับ จี พี เอส ไปกกอกคุณ ไปกกอกไอ้คุณ
กาญจนบุรี
บ่ไปกกอกไอ้อันนี้นะกกอกไงเขาเอิ้นไอ้ สกล
มันไปอีกกอก
ไปตั้งหาสิบหกกิโล
หาดงหลวงครับ กาญจนบุรี
ไม่เห็นมันขึ้นขึ้นมากกอกก็โกนอะไรมันไม่ได้บอกว่าอำเภอดงหลวง
กกอกกอกดงหลวง
ยังไม่เสร็จเลย
ตามเอ้ยลุงตู่
ตอบเม้นให้ด้วยตอบเม้นให้ด้วย
ครับผมตอบให้อยู่ครับ
นั่นคิวนี่เรียกว่ามีคิว เดินสอนคิว
ไม่มีลุงตู่
นี่แล้วคนนี้
เดี๋ยวจะเห็นคิ้ว
เออยายจำลอง
จะจำลองบอกอ๋อ
เอาไว้แค่นั้นแหละ
สร้างไม่เห็นคิ้วจะจำลอง
เอาไว้แค่นั้นแหละ
ดูข้างหน้าด้วยตัดหน้าด้วย
เป็นเป็นพยาบาลอยู่
อีกช่องชื่อว่าลุงโจดีกว่าไหม ช่องลุงโจ
ไปแล้วไปแล้ว
ครับผมพี่โจ
จะเป็น เอฟ ซี ของลุงพลอยู่แล้ว
รอเลย
โอ้รอรอรอ
ไหนเนาะแบบนี้เนาะของมันเป็นยังไงเนาะ
มีคู่แข่ง
ที่แรกที่ผมเง่าเลย
นี่กลายเป็นตัด
ตอนนี้ลุงลุงพลมีฝาแฝดแล้วครับตอนนี้นะ
สั้นลง
คือแบตเตอรี่เดี๋ยวไว้สั่นได้เนาะ
ลุงพลมีฝาแฝดแล้ว
กระจกก็ไม่มีสองมันเลือกออกมาไงเนาะ
ตุ้มตามพันนั้น
ครับ
เจ้านี่คือผู้เฒ่าเนาะตัดผม
เอาลุงพลตัดไหมครับ
ยายจำลองอะไรนะครับยายยายพูดว่าอะไรนะครับ
เจ้านี่คือผู้เฒ่าว่าเมื่อนี้นะ ตัดผมแล้ว
แสดงว่า
เขาเรียกลุงตุ้มตามเนาะ
เออพี่โจเด็กเด็กขึ้นเลย
เด็กขึ้นเลยใช่ไหม หาเมียเด็กได้อยู่
อ๋อทำไมทำหน้ากันล่ะ
ไอ้ลูก
ทำหน้า
ที่โอไอ้
ขึ้นเลยดิ
ได้มาได้ไหล
เหมือนที่กลัวอะไรสักอย่าง
ตอนนี้พี่โจจะผมยาวๆนะครับ มาดู reaction ของพี่โจนะครับ ว่าสีหน้าของพี่โจจะเป็นยังไงนะครับ
รอที่
หน้าใหม่ๆ
คนดูเท่าไหร่แล้ว
ดูล่างกว่ามั้ง
ยอดนะ
คนดูเท่าไหร่แล้ว
ห่วงแต่ยอด
คนดูสองพันหกร้อยคน
สองพันหกเหรอ
ครับผม
โอ้สวัสดีครับตอบเมนต์ตอบเมนต์ เอฟ ซี ด้วย
ครับผม ตัดแล้วหล่อกันทุกคนเลย
ให้ช่างตัด
จริงเหรอ
กินฟรีเด้อฟรีเด้อ เดี๋ยวจะตามให้กินฟรีไม่คิดไม่คิดเงินเลย
เดี๋ยวจะสักคิ้วให้ป้าถอนนะเพ้นคิ้วให้
อ๋ออ๋อมี paint คิ้วได้ด้วยเหรอ
เลี้ยงส้มตำเลี้ยง
พี่โจตัดผมแล้วดูหล่อขึ้นเลย
ลูกชิ้นค่ะ
เลี้ยงส้มตำลูก
เลี้ยงฟรีวันนี้
อาจารย์ช่างตัดผมนะครับ
มีเขาส่งตังค์มาให้ผมแล้วห้าร้อย
เลี้ยงหมดนี่แหละเนาะ
เลี้ยงทั้งยูทูบเบอร์ใช่ไหมครับ
ยูทูบเบอร์ในคนละยี่สิบยี่สิบ
คนละยี่สิบยี่สิบครับ
ตอนผมยาวกับผมสั้นอะไรดี
เออเอาคนเดียว
โทรศัพท์ผม
เขา เอฟ ซี บอกว่าพี่โจหล่อกว่าเก่า
จริงเหรอ
ใช่
ขอบคุณครับ
อ้าวก็รอจะตัดใหม่เนาะ
หล่อ
ผมอยากมาตัด
คนไปแย่งคนก่อนเนอะคิ้วก็ตัดเด้อคิ้วนะเนี่ยยาวแค่ว่า
คิ้วไม่ตัดคิ้วไม่ตัดเอาไว้
เหมือนคนละคนเลย
ครับ
อาจารย์สอนอาจารย์สอนแบบหนึ่งเลย
เอาปลาลองมาตัดสิ
โอ้รอจริงๆนะพี่โจ
ปลาจะลองมาตัดเลย เจ้าก็ตัดนะ
รอเลย
ป้าจำลองมาเอ่อเพ้นคิ้วหน่อยมา
เออมา paint คิ้ว
เดี๋ยวจะเพ้นคิ้วให้
เออ
กินข้าวชกอนบ่
ไม่เป็นไรวาดวาดก่อนออกแบบให้
เข้าบ้าน
เอาว่านก่อน
เพราะว่าพ่อพ่อมันจะ พ่อมันจะทำเดี๋ยวนะ
ยี่สิบเก้าปีนะครับ
ผมยาวพี่โจผมสั้นไม่ใช่พี่โจใช่ครับปกติเห็นผมยาวครับผมพี่โจ
อ่าเดี๋ยวได้เดี๋ยวเดี๋ยวนี่แล้วแล้ว
ถ้าถอนตามส้มตำ
วันนี้ผมสั้นละ
ปลาโล
พี่พี่ถอน
อืม
ปลาลองอันนี้อันนี้ปลาลอง
เราเลยสิเนาะ
ยายจำลอง
มีแอดมาเห็นน้ำนะครับน้ำ
คิวแห้งนี่
เนาะ
ขั้นตอนเป่าผมนะครับผมตอนนี้
คิ้วเจ้าน่ะคุณโจ คิ้วเจ้านะคือปลาคุณจิ้นเด้อ เป็นคนบ้านกอกๆและนอนอยู่นี่สามสิบปียังไม่
ใช่ครับอาจารย์อาจารย์เป็นอาจารย์สอน ฝีมือดีนะครับ แล้วก็อาจารย์เปิดคอร์สสอนด้วยนะครับ เก้าพัน
ชั่วโมงนึงคุณตัด
สอนจนตัดเป็นนะครับ
ตัดผมนะ
ว้าวรอกว่าเก่า
สอนจนกว่าจะตัดเป็นนะครับ
ผู้สาวโบตายนำกับคราวนี้แหละเนาะ
ส่งพี่โจขึ้นนายร้อยตำรวจแท้
จริงเหรอ
จริง
นั่น
จะขี้ตัวทำไม
โอ้ช่างเขาเก่งเนาะ
อ๋อ
สุดยอดเลย
ต้องผมไม่ไม่แน่ใจนะครับ
ตัดพี่เนาะ
เนาะเรียกอะไรวะ
ตัดปีกับบางคนกับบได้เป็นเด้อ
แต่คิวเขาคิวนี่พี่ว่าคิวนี่
คิวคิวของ ของพ่อไม่ได้ใช่ไหมคะ ให้ให้ดูตัวอย่างสับคิ้วหน่อย เห็นคิ้ว
คิวมันเป็นอย่าง
พี่โจหล่อขึ้นเยอะเลย
ดูอ่อนกว่าวัย
ฮะ ร้อย
ขอบคุณครับอาจารย์ครับ
คือหมด
ครับ
มา
คือหมดครับยิกยิก
วาดคิ้วให้นั่งนี่แหละ